สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ คลิปนี้จะมาอัปเดตข่าวสารเรื่องของ Mobile Banking หรือว่าแอปธนาคารนะคะบนมือถือที่เราใช้นี่แหละนะคะ เริ่ม 14 กุมภาพันธ์นี้นะทุกคนนะคะมือถือหรืออุปกรณ์ที่ใช้ iOS นะคะต่ำกว่า 14 และ Android ต่ำกว่า 10 จะไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันธนาคารได้นะคะยังไงนะคะคุณก็ลอง อัปเดตแล้วก็นะคะตรวจสอบข้อมูลดูนะคะว่าโทรศัพท์ของคุณเนี่ยนะคะ ใช้ Android ต่ำกว่า 13 หรือว่าใช้ iOS ต่ำกว่า 14 อยู่หรือเปล่านะคะ iOS ก็คือ ประเภทโทรศัพท์ก็คือ iPhone นะคะ Android ก็นะคะประเภทโทรศัพท์ก็คือ Samsung นะคะ Apple นะคะ Oppo Vivo Huawei อะไรประมาณนี้แหละนะคะ 14 กุมภาพันธ์นี้นะคะมือถือใครใช้ระบบ iOS เวอร์ชันต่ำกว่า 14 และ Android เวอร์ชันต่ำกว่า 10 จะไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันธนาคาร เนื่องจากธนาคารจะยกระดับความปลอดภัยทางธุรกรรม ทางธนาคารนะคะทางธุรกรรมการเงินนะคะลดความเสี่ยงจาก มัลแวร์ Phishing นะคะแล้วก็การโจมตีทางไซเบอร์ด้วยนะคะวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2569 ค่ะ นางสาวลลิตา เพิดวิวัฒนารองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าสมาคมธนาคารแห่งประเทศไทย ร่วมกับศูนย์ประสานงานความปลอดภัยสารสนเทศธนาคารนะคะยกระดับ มาตรการความปลอดภัยแอปพลิเคชันหรือว่า Mobile Banking นะคะของธนาคารทุกแห่ง ย้ำว่าทุกแห่งนะคะในประเทศไทยนะโดยกำหนดให้ตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นต้นไปค่ะแอปพลิเคชันของธนาคารจะรองรับการใช้งานเฉพาะอุปกรณ์ที่ใช้ระบบปฏิบัติการเวอร์ชันขั้นต่ำตามเกณฑ์ที่กำหนดนะคะโดยกำหนดระบบ ปฏิบัติ การขั้นต่ำดังนี้นะ iOS iPhone iPad นะคะเวอร์ชัน14 ขึ้นไปนะคะต่ำกว่า 14 ก็คือ 13 10 11 12 13 นี่นะคะถ้าอัปเดตไม่ได้นะคะก็คือคุณก็จะต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่ทันทีนะคะส่วน Android นะคะเวอร์ชัน10 ขึ้นไปนะคะต่ำกว่านี้ก็ใช้ไม่ได้นะคะหรือว่า ลองอัปเดตดูนะคะลองเข้าไปดูข้อมูลอัปเดตดูว่าอัปเดตได้ไหมถ้าอัปเดตไม่ได้ก็คือ คุณต้องนะคะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการถอนเงินนะคะผ่าน เคาน์เตอร์ธนาคารก็ยังคงทำได้เหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่า เราก็จะสะดวกสบายในการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันผ่าน mobile banking มากกว่านะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ เลยต้องนะคะทำให้การรองรับนะคะการใช้งานเนี้ยอุปกรณ์ที่ใช้ปฏิบัติการ ตามเกณฑ์นั่นแหละนะคะแล้วก็นะคะรองโฆษกระบุว่ามาตรการดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มความปลอดภัยของธุรกรรมทางการเงิน ลดความเสี่ยงจากมัลแวร์นะ phishing แล้วก็การโจมตีทางไซเบอร์นะคะเนื่องจากระบบปฏิบัติการรุ่นเก่ามีช่องโหว่ด้านความปลอดภัยและ ไม่ได้รับการอัปเดตซอฟต์แวร์นะคะความปลอดภัยที่จำเป็นต่อการป้องกันภัยคุกคามรูปแบบใหม่ทั้งนี้อาชญากรไซเบอร์ มักใช้ช่องโหว่ของ ระบบปฏิบัติการรุ่นเก่าในการขโมยข้อมูล ส่วนบุคคลนะคะหรือเข้าถึงบัญชีนะคะโดยไม่ชอบได้นะคะสำหรับผู้ใช้งานที่มีอุปกรณ์ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดนะคะจะไม่สามารถเข้า ใช้งานแอปพลิเคชัน Mobile Banking ได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะคะผู้เฒ่าผู้โถผู้เฒ่าผู้แก่นะคะมีโทรศัพท์ที่ มี Android นะคะต่ำกว่า 10 ก็เปลี่ยนใหม่หรือไม่ก็อัปเดตใหม่นะคะส่วน iOS นะคะ14 ขึ้นไปนะคะก็คือเปลี่ยนใหม่นะคะและอาจส่งผลให้การทำธุรกรรมนะคะ อาจส่งผลให้การทำธุรกรรม สำหรับผู้ใช้งานที่ในอุปกรณ์ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดก็จะไม่สามารถใช้งาน Mobile Banking ได้และอาจส่งผลให้การทำธุรกรรมหยุดชะงักทั้งนี้ อุปกรณ์บางรุ่นนะคะอาจไม่สามารถอัปเดตระบบปฏิบัติการได้ซึ่งผู้ใช้งานอาจจำเป็นต้องพิจารณาเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่เพื่อความปลอดภัยก็คือการซื้อ ในเรื่องของโทรศัพท์ใหม่นะคะสมาคมธนาคารไทยระบุว่าการอัปเดตครั้งนี้เป็นขั้นตอนสำคัญในการลดความเสี่ยงนะคะจากมัลแวร์นะคะแล้วก็เพื่อให้ความมั่นใจในธุรกรรมดิจิทัลนะคะยังคงปลอดภัยสำหรับการใช้งานทุกคนนะคะขอแนะนำให้ลูกค้าทุกคนตรวจสอบความ เข้ากันนะคะของอุปกรณ์และดำเนินการอัปเดตล่วงหน้าเพื่อหลีกเลี่ยงการหยุดชะงัก ของบริการนะคะรองโฆษกกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าขณะนี้เหลือเวลาอีกเพียง 3 วัน ก่อนมาตรการที่จะมีผลบังคับใช้ขอให้ประชาชนตรวจสอบ เวอร์ชันระบบปฏิบัติการอุปกรณ์โดยเร็วเพื่อให้สามารถใช้งานบริการ ทางการเงินได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ปลอดภัยนะคะนี่คือข่าวสารนะเรื่องของ เขาจะเปลี่ยนก็คือวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะวันที่12 13 14นะอีก2วันเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์iOS นะคะต่ำกว่า14นะเวอร์ชัน14นะต่ำกว่าเวอร์ชัน14แล้วก็ Android ต่ำกว่าเวอร์ชัน10ไปนะคะก็ ลองอัปเดตดูนะคะคือถ้าอัปเดตนะคะข้อมูล อัปเดตข้อมูลนะคะไม่ได้ก็ควรที่จะเปลี่ยนใหม่ประมาณนั้นแหละนะอีก2วันนะคะก็ลองเข้าไปอัปเดตดูแล้วกันนะคะถ้าโทรศัพท์ของคุณใช้ ในเรื่องของ Mobile Banking ไม่ได้นะคะแต่ละธนาคารนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ พึงระลึกไว้เสมอนะคะว่า โทรศัพท์ของคุณค่ะใช้ Android ต่ำกว่า 10 นะคะหรือไม่ก็ iOS ต่ำกว่า 14 นะคะเพราะฉะนั้นต้องรีบอัปเดตนะคะลองเข้าไปสอบถามเรื่องการอัปเดตข้อมูลนะคะโทรศัพท์แล้วก็ อาจจะต้องถึงขั้นซื้อโทรศัพท์ใหม่เลยก็เป็นได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทุกคน การ ทำธุรกรรมนะคะเคาน์เตอร์ธนาคารก็ยังคงใช้ได้เหมือนเดิมนะแต่ว่ามันก็จะไม่สะดวกนะคะเท่ากับการใช้ Mobile Banking นะคะอาจจะ ไม่สะดวกเข้ามาในผู้เฒ่าบ่สะดวกเข้ามาในสาขานะคะเพื่อที่จะถอนเงิน ผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารนะคะ โอนเงินผ่าน Mobile Banking นะคะมันก็จะสะดวกกว่าประมาณนั้นนะคะอย่าลืมแล้วกันนะคะอย่าลืมเช็คนะคะอย่าลืมเช็คในเรื่องของ อุปกรณ์นะคะโทรศัพท์มือถือของคุณนั่นแหละนะคะว่า iOS นะคะต่ำกว่า 14 หรือว่า Android ต่ำกว่า 10 หรือไม่นะคะสามารถเข้าไปใช้งานแอปพลิเคชัน ธนาคารได้หรือเปล่านะคะหยิบยกมานะคะ อัปเดตนะคะข้อมูลข่าวสารผ่าน LifeStyleBy ตุ๊กขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟังไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเรื่องราวข่าวสารดีๆนะคะ